ในบาลีก็มีตรัสว่าไอ้เด็กทารกเกิดมามันไม่มีความคิด อุปาทานว่าตัวตน มันต้องโตถึงขนาดที่รู้อร่อยหรือไม่อร่อยรู้อย่างนี้ก่อน ถ้าเกิดความอยากไปตามความอร่อยหรือไม่อร่อย และความอยากนั่นก็ปรุงความคิดว่าตัวตนว่าตัวกู ตัวกูอร่อยหรือไม่อร่อยตัวกูอยากหรือไม่อยาก นี่คำสอนอันลึกลับเข้าใจยากเกี่ยวกับเรื่องตัวตน ตัวตนไม่มีตัวตนเป็นมายา แต่เกิดขึ้นแล้วเป็นความคิดที่แน่นแฟ้นละไม่ได้เป็นตัวตน ปากก็พูดไปตามความรู้สึกนั้นว่าตัวตนตัวกูกูของกูกู นี่คือธรรมชาติมันเร้นลับ ตัวตนเกิดขึ้นมาได้ทั้งที่ไม่มีตัวตน ทั้งที่ไม่ใช่ตัวตนแหละไม่มีตัวตนมันก็เกิดเป็นตัวตนขึ้นมาได้ในความรู้สึกแล้วก็ทำปัญหาให้เกิดขึ้น เป็นความทุกข์ เรื่องอนัตตา คืออย่างนี้เข้าใจยากก็คืออย่างนี้เรื่องอนัตตา ไม่ใช่ตน สร้างมาจากอุปาทานสร้างมาจากตัณหาสร้างมาจากเวทนาสร้างมาจากผัสสะ ในสูตรบางสูตรพระพุทธเจ้ายกเอาผัสสะเป็นต้นตอของทั้งหมด ของทุกอย่างเลย ถ้าไม่มีผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นในโลกนี้แก่เรา มันจึงระบุไปยังผัสสะเป็นต้นตอก็มี ผัสสะนี่ก็เหมือนกันถ้าอย่ามีอวิชชาเข้าไปผสมโรงด้วยก็ไม่เกิดเรื่องอย่างนี้เหมือนกัน เพราะอวิชชามันก็ไปรวมอยู่ในผัสสะเป็น ผัสสะของอวิชชา ไอ้ผัสสะนั้นจึงทำเรื่องมากมายก่ายกอง ผัสสะล้วนๆมันก็ไม่ทำเรื่องอะไร แต่ผัสสะทางจิตใจมันเอาอวิชชาเข้าไปรวมอยู่ด้วย จะเรียกว่าเรื่องราวนี้เกิดมาจากผัสสะก็ถูกเหมือนกัน เกิดมาจากอวิชชาก็ถูกเหมือนกัน เกิดมาจากตัณหาอเวทนาก็ถูกตัณหาก็ถูก อุปาทานก็ถูก คำพูดเหล่านี้แต่ละคำคุณไปศึกษาให้จนเข้าใจ ตัวจริงที่มันมีอยู่ที่เราในเราในร่างกายนี่ ในจิตนี่มีอวิชชาตัณหาอุปาทานภพชาติมี อะไรอยู่จริงอย่างไร ให้พบมันจริงๆอย่าให้เป็นตัวหนังสืออีกต่อไป ทำจิตให้ดีโดยวิธีสมาธิ เป็นสมาธิ แล้วจะเห็นสิ่งเหล่านี้ได้โดยง่าย ถ้าจิตกำลังฟุ้งซ่านลังเลมัว สลัวนี่ไม่เห็นได้ง่ายเห็นได้ยากมาก มันเป็นอยู่ให้ดี ให้เป็นสมาธิได้ง่ายเป็นสมาธิแล้วจะเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ง่าย สิ่งที่เราเคยรู้จักแต่ตัวหนังสือ นี่ต่อไปนี้มันจะเห็นตัวจริงได้ง่าย ทำจิตให้ดีๆวิธีสมาธิก็คือทำจิตให้มันเหมาะสมที่จะเห็นอะไรนะ ถ้าอย่างนั้นจะทำไปทำไม จะเพียงแต่สุขเหมือนกับหลับ นี่มันก็ไม่พอ ต้องให้เป็นสมาธิเพื่อจิตจะ เห็นอะไรได้โดยง่ายจะรู้จะเข้าใจอะไรได้โดยง่าย ฝึกสมาธินั้นมันไม่มีอะไรลึกลับนะ เพราะมันไม่รู้มันจึงลึกลับถ้าลึกลับมันก็ถ้ารู้แล้วมันก็ไม่ลึกลับ คือเอาอะไรมาสักอย่างหนึ่ง สำหรับให้จิตมันกำหนดอยู่แต่สิ่งนั้นสิ่งเดียวสิ่งนั้นสิ่งเดียวสิ่งนั้นสิ่งเดียวฝึกมันอย่างนั้นนะ มัน จิตมันก็รู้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 เป็นสมาธิ ไม่พร่าไปทั่วทั่วรอบตัว รวมจุดเป็นสมาธิอยู่ตรงสิ่งที่เราเอามาฝึกมัน นั้นทุกคนทำได้ตามธรรมชาติ เอาอะไรที่เหมาะสมที่จิตจะ กำหนดอยู่ที่นั่นจนกว่ามันจะกำหนดได้นะ เลือกให้เหมาะสม เพราะบางอย่างมันไม่เหมาะสมมันยุ่งยากลำบาก พระพุทธเจ้าตรัสว่าลมหายใจที่หายใจเข้าออกอยู่นั่นแหละ ง่ายสะดวกให้เป็นที่กำหนดของจิต แต่ในพระคัมภีร์ก็มีอื่นอีกมากมายนอกจากลมหายใจก็มีเอามาเป็น อารมณ์สำหรับให้จิตกำหนด เรื่องกสิณก็มีเรื่อง อสุภก็มี อะไรก็มีอีกมากมีทั้งอย่างหยาบมีทั้งอย่างละเอียดมีทั้ง เป็นวัตถุมีทั้งเป็น สักว่าความรู้สึกเป็นนามธรรม แต่มันเหมือนกันหมดมันเหมือนกันตรงที่ว่าเอามาเพื่อจิตมันกำหนดอยู่ที่นั่นนี่ นั้นใครจะทำสมาธิแบบไหนก็ได้ทั้งนั้น มันก็เรียกว่าใช้ได้นะ แต่เราเลือกเอาแบบที่สะดวกได้ผลดีได้ผลเร็ว <laughs> ดีกว่า พอจิตเป็นสมาธิแล้วมันก็เปลี่ยนเป็นจิตชนิดที่จะเห็นอะไรได้โดยง่าย เห็นโดยทางจิตใจที่เรียกว่าปัญญา ได้โดยง่าย มีการเป็นอยู่ที่ถูกต้องที่เรียกว่าศีล และจิตจะเป็นสมาธิได้ง่าย สำหรับไอ้บุคคลที่เป็นอยู่โดยถูกต้องที่เรียกว่าศีลเนี่ยจิตจะเป็นสมาธิได้โดยง่าย ที่จิตเป็นสมาธิแล้วก็ส่องลงไปดูที่เราอยากจะรู้นะว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเป็นอะไร ดูความทุกข์และเหตุของความทุกข์ เป็นลำดับลำดับลำดับไป กระทั่งรู้สิ่งที่จะตัดต้นเหตุแห่งความทุกข์นี้เสีย คืออย่าได้เกิดตัณหา อย่าได้เกิดอวิชชาอย่าได้เกิดตัณหาอย่าได้เกิดอุปาทาน ก็ดับทุกข์ได้เพราะเหตุนี้ ถ้าไม่รู้ก็รู้จะรู้สึกว่ามันนี่มันเหลือวิสัย หรือเหนือธรรมชาติ แต่พอรู้ครับอ้าวนี่มันคือธรรมชาติตามกฎของธรรมชาตินี่ ที่จะเป็นศีลก็ได้เป็นสมาธิก็ได้เป็นปัญญาก็ได้ ไม่ใช่สิ่งเหนือธรรมชาตินอกเหนือธรรมชาติ เป็นเรื่องละเอียดในทางธรรมชาติธรรมชาติเนี่ย แล้วเมื่อรู้มากเข้ารู้มากเข้านะครับมันก็กลายเป็นเรื่องง่ายเรื่องตื้นขึ้นมาไม่ลึกซึ้งลึกลับอะไร จนกระทั่งรู้ว่าไอ้เรื่องจิตใจมันก็เรื่องอย่างเดียวกับวัตถุ มันเป็นธาตุตามธรรมชาติมีเหตุมีปัจจัย ปรุงแต่งแล้วมันก็ต้องออกผลมาตามกฎตามเกณฑ์ของมัน เลย เห็นเป็นธาตุ เป็นธาตุไปทั้งหมดไม่มีอะไร ที่จะลึกซึ้ง ไปกว่านี้ จะเห็นว่า ร่างกายก็ดีจิตใจก็ดีไม่ได้มีความลึกซึ้งอะไร เป็นธาตุตามธรรมชาติ จัดการกับมันได้ ให้ถูกวิธีแล้วมันก็จะไม่ปรุง ความทุกข์ขึ้นมานี่ มันถูกวิธีแล้วไม่ปรุงความทุกข์ขึ้นมาผิดวิธีมันก็ปรุงความทุกข์ขึ้นมา นี่ศึกษาธรรมะศึกษาศาสนามันมีอย่างนี้ เราจะเอาหรือไม่เอาก็แล้วแต่เราละ แต่ว่าเรื่องมันมีเท่านี้ให้รู้ธรรมชาติจนไม่เกิดความทุกข์ได้